สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าว ดารานะคะ ชาวเน็ตรุมแหก หลังโพสต์เอกสารอ้างจีซูBLACKPink ฟ้อง เมื่อเร็วๆนี้กระทู้ที่พาดหัวข่าวว่า คิดว่าตนเองโดนคนดังฟ้อง และมีคำถาม ถูกโพสต์ในชุมชนออนไลน์ชื่อดังของเกาหลีใต้ อย่าง DC Insight ผู้โพสต์เอได้เปิดเผยรูปถ่ายเอกสาร เป็นหมายเรียกจากสถานีตำรวจ พร้อมอ้างว่าเขาได้รับมันมาจากตัวแทนของจีซูBLACKPink โดยเอกล่าวว่าเมื่อกลับมาถึงบ้านวันนี้ ก็ได้รับเอกสารที่ส่งจากสถานีตำรวจ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขียนความคิดเห็นเหล่านั้นด้วย IP มือถือ หรือว่า IP ที่บ้าน แต่ตนคิดว่าใช้ IP มือถือ และถ้าบอกว่าไม่ได้ทำในการสอบสวน การดำเนินคดีจะถูกระงับหรือไม่ และถามว่าครั้งแรกจะโดนปรับเท่าไหร่ อย่างไรก็ตาม หลังโพสต์ดังกล่าวเป็นประเด็น เหล่าชาวเน็ตก็พากันมาจับโป๊สาวรายนี้กันเต็ม เอกสารที่เธอโพสต์นั้นอาจจะเป็นเอกสารที่ดัดแปลงขึ้นมา โดยชาวเน็ตบีตั้งข้อสังเกตว่า เอกสารทางการสามารถส่งทางไปรษณีย์หรือว่ารีจิสทรีเท่านั้น และไม่ส่งเป็นกระดาษพับ A4 แบบนี้ และชื่อผู้ต้องสงสัย และชื่อบุคคลอ้างอิงถูกเขียนสลับกันมั่วไปหมด บียังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า ชื่อกฎหมายก็ผิด แบบฟอร์มก็ไม่สอดคล้องกัน นอกจากนี้เมื่อถูกขอให้แสดงซองจากศาลเพื่อยืนยันความน่าเชื่อถือ ผู้เขียนกลับลบโพสต์ทันที ทั้งนี้ตามกฎหมายของเกาหลีใต้ ถ้ามีการตัดต่อดัดแปลงเอกสารให้ดูเหมือนส่งมาจากศาล อาจโดนลงโทษฐานปลอมแปลงเอกสารทางราชการ ตามมาตรา 225 ของพระราชบัญญัติ อาญาปลอมแปลงหรือแก้ไขเอกสารทางราชการ มีโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี